วัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาบ้านย่าจ้ะ แกไม่รู้นะว่ามาวันนี้
All right.
Morning.
Where are you going?
Well, I was going to Karen's, but did you say you were coming?
No?
<laughs> Look nice.
You all right?
Yeah, look nice. Can you give that to charity shop for Michael mom?
From Michael's mum.
Yeah, my mother-in-law.
Morning.
All right. She's morning.
If
Oh,
she say to me if I can wear, I can keep it.
Okay.
Yeah.
You all right, son?
Yeah. Fine, thanks.
Yeah.
Yeah.
แต่งตัวสวย เอาชุดที่แบบย่าโจนให้จอยเอาไปร้านมือสองเอามาให้ย่าจ้ะ ให้ย่าไปร้านมือสองเพื่อนๆ เพราะว่าตรงที่ว่าย่าอยู่เนี่ยย่าเขาทำงานในนั้นไง จอยก็เลยฝากย่านะจ๊ะ เอาไปร้านมือสองไปบริจาคร้านมือสอง เอาไปให้เขาขายจ้ะนะ แถวบ้านจอยอะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเอาเสื้อผ้าคนแก่เพื่อนๆ เขาจะเอาแต่เสื้อผ้าวัยรุ่นไง ไปโอ้ยไอ้น้ำค้างเพื่อนๆ จอยจะเดินไปดูดอกบลูเบลเพื่อนๆ ว่าที่บ้านย่าจอยเนี่ย มันขึ้นหรือยัง มันออกหรือยัง มันขึ้นแล้วแหละ แต่ว่ามันออกดอกหรือยัง น้ำค้างอ่ะเพื่อนๆเอ้ยใส่ชุดไทยจ้ะวันนี้ชุดไทยซื้อมาจากเมืองไทย เอาไว้ใส่เล่นเนี่ยแต่มันไม่ได้ไปใส่ออกงานอะไรหรอกไม่มีงานอะไรให้จอยออกหรอกจ้ะ จอยไม่ใช่แบบ ออกงานบ่อยๆเหมือนชาวบ้านเขาเพื่อนๆนะอ่ะบลูเบลสวยย่าจอยเขาก็จะเตรียมตัวไปบ้านเพื่อนเขาจะก็ย่าจอยถึงบอกว่าบอกเพื่อนๆทุกคนนะว่าทำไมไม่ไปหาย่ามั่ง ก็มาหาอย่างเงี้ยแกก็จะไปออกข้างนอกอย่างเงี้ยจ้ะนะแกมีสังคมของแกจ้ะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าจอยย่าจอยแกจะเหงาจะอะไรนะไม่แกไม่ได้เหมือนคนแก่ทั่วไป แกไม่ได้ขี้เหงาขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะแกมีสังคมแบบไปทั่วของแกนะจ๊ะนะแกมีสังคมแกไม่ต้องกลัวว่าแกจะเหงา แกไม่เหงาจ้ะสังคมของแกมีเยอะนะปาร์ตี้ของแกไปเที่ยวกับเพื่อนแกจ้ะบางท่านเนาะที่มาเพิ่งมาติดตามจะว่าเอ้ยย่าอยู่คนเดียวเหงาจังแฟนย่าไปไหนแฟนย่าแกตายได้หลายปีแล้วจ้ะนะพ่อเลี้ยงแอนดี้ตายไปได้หลายปีละนะ4-5 ปีละ ทีนี้ก็ย่าแกก็มีสังสรรค์ของแกอย่างเงี้ยไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยจะมีงานปาร์ตี้ไปบ้านเพื่อน แล้วก็ไปเที่ยวตามประเทศต่างๆของแกนั่นแหละจ้ะนะฝนตกบ่อยทางก็ลื่นจ้ะทางถนนหนทางลื่น ก็ไปกินอาหารเช้ากับพี่แอนดี้ที่นู่นแหละ ที่เมืองฮูเทนลีโฮจ้ะนะฮูเทนลีโฮดูดิฝนตกน้ำมันแรงๆมันก็พัดก้อนหินพัดอะไรไปโอ้ยนะบลูเบลยังไม่ออกเยอะ ของย่ายังออกไม่เยอะ มันไม่ขึ้นหรอกจ้ะไอ้ดอกไม้หญ้าปีนี้ มันน้อยมาก หรือว่ามันยังไม่พร้อมกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ จ้อยคันเพื่อนๆโทษทีเกาหน้าแบบเป็นตุ่มอยู่เนี่ยไม่ใช่สิวนะ เหมือนคล้ายๆภูมิแพ้จ้ะ ไม่มีจ้ะ ไม่มีดอกไม้ขึ้น ปีนี้ ต้องใส่แบบมัน ไม่ได้รับแสงแดดอ่ะเพื่อนๆนะ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรขึ้น น้ำค้างเยอะ น้ำค้างน้ำค้าง แกก็จ้างคนมาทำสวนให้แกจ้ะนะ แกจ้างคนมาทำสวน สวนในป่าแล้วก็สวนหลังบ้าน มันใหญ่ไง แกเลยจ้างเขามา แดดเริ่มออกละ เมื่อกี้ไปตรงนู้นยังแดดยังไม่ออกตอนนี้เริ่มออกละแดดอะ นกเยอะช่วงนี้ มันทำรังบนต้นไม้ไง นั่นแหละ มันก็ตีกันทีนี้เพื่อนๆเอ้ยทะเลาะกันแย่งกันทำรังข้างบนนั่นน่ะย่าบอกว่าดอกอันนี้หอมไม่หอมไม่จอยว่ามันเหม็นมันเพื่อน เนี่ยเหม็นเนี่ยก็ขี้ไก่อ่ะ กลิ่นอ่ะ แกบอกว่าหอมดีอย่างเงี้ยหอมตรงไหนของแกก็ไม่รู้ <laughs> กองกองกันเนี่ยจ้ะ แกก็ จ้างเขาแหละ ตอนนี้ฝนตก มันเฉอะแฉะเขายังทำไม่ได้ ไอ้ลูกพลุมแกเนี่ยพลุมกรีนเกตนี่ปีนี้ดกอยู่นะ ดกอยู่ ถ้าว่านกไม่กินหมดเนี่ยแอปเปิลแกก็ดอกเต็มเลยเพื่อนๆแต่จอยไม่ค่อยมาเก็บของแกกินหรอกมันไม่เอาแซบไงไอ้แอปเปิลแกถ้าเก็บให้แกอยู่ แต่ว่าจอยไม่เก็บไปกินอ่ะ มันไม่แซบ มันไม่อร่อย นี่ดอกไอ้ โรสแมรี่มันมีดอกนะเนี่ย โรสแมรี่ หอมหอมเพื่อนๆ เอาไปทำพวก roast dinner แกะ พวกซอสแล้วก็พวกเนื้ออบอะจ้ะ นะหอม หอมดี นี่ของแก ไป วันนี้เขาว่าแดดร้อนร้อนจริงๆแหละ
Don't want you to carry about with that.
เอาอะไรให้ลูกก็ไม่รู้ โอเค Are you ready to go out now?
Perfect as that. Well, not quite, but
You do look tired, actually.
<laughs> I will. <laughs> Oh, Andrew, I couldn't move.
No.
I mean, my legs, when I had to lift my leg into the car side.
เออเรียบ
Never mind. That's it.
ยายไปหาลูก
You don't know what it's like, do you?
เลี้ยง เขาวันนี้เพื่อนๆที่แรกนึกว่าไปหาเพื่อนที่ไปหาลูกเลี้ยงแก
I mean, it wasn't like this
กอดกันเออ
You have a nice rest now.
I will. No, it's nice to see you.
Yeah, you too.
อืม
But you're
สวย
Yeah.
Apart from your heel.
สีชมพูด้วยย่า
Stay with ice, like so.
Yeah, well,
And yeah,
Look.
I say that like walking around.
Yeah.
แกใส่สีชมพูสวยมากเลย Beautiful color.
Beautiful colour.
<laughs> Yeah. All right, you have a good time week.
I will, yeah. I'll go and.
Yeah, you will see granddaughter also, isn't it, today?
Yeah, well, I've written a card for Macy because she's doing her exams.
Oh. All right.
All right.
So hopefully she'll.
She'll do a minute half you want.
You cannot see.
See ya.
Bye.
Ta-ra.
จอยกับแอนดี้ก็มาต่อที่เมืองเฮมสลีย์นะเพื่อนๆนะ จะมาดื่มพวกชากาแฟกับกินเค้กกันจ้ะ เมืองนี้ก็ติดกับบ้านย่าจอยแหละ ขับรถประมาณ 5 นาที 5 นาที 6 นาทีจะไม่ไกลจ้ะเพื่อนๆ Look, dog leg and there.
Oh, yeah, dog's underneath, isn't it? Dog leg.
Oh, they're going where we go. ตามม้าไปจ้ะเพื่อนๆ เหมือนฝึกม้าจ้ะ แต่มาถึงแล้วเฮมซี่นะเพื่อนๆเนาะร้อนเนาะ
Nice, isn't it?
อืมมาถึงนี่แดดร้อนแล้วเพื่อนๆเลยไปตามพี่แอนดี้ไป คนเยอะจากช่วงนี้ Bank Holiday ด้วยไง วันหยุดเนาะ garden ชาวบ้านเขา Garden garden allotment เออใช่ อันนี้ allotment นั่นแหละ อันนี้บอก allotment นี่ก็ทักดีอยู่พูดอะไรผิดอะดีอยู่เพื่อนๆเอ้ยบอก allotment ไม่ใช่ garden เออ มันก็ฟูนั่นแหละ อืม
You right?
Thank you. Cheers.
This one set of menus here. Would you like your receipts? Yes, please.
ไป
Have you had some menus?
คาปูชิโน่จ้ะ ของพี่อันดี้ lemon cake your lemon cake darling อันดี้ lime cake
Give you my verdict.
เออ try what you think โอ้อิ่มเพื่อนๆเลยพี่อันดี้ก็อิ่มละ กินเค้ก ตอนนี้ก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกลับช่องกันแล้วจ้ะเพื่อนๆ You want to go see cake? Come on, go see there. I go have a look. Yeah.
That's improvement.
อิ่มอิ่มกันแล้วเพื่อนๆโอ้กินหลายอย่างอิ่มเลย What อันดี้ลูกเพอันดี้อิ่มอิ่มไหมอันดี้
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วครับถึงบอกไปไปไปอิ่มแล้วครับก็ไปกัน คนเยอะมากจ้ะแล้วมันตรงกับวันหยุดไง ตรงกับวันหยุดคนก็จะเยอะธรรมดาเนาะ เดินทางกลับก็เก็บเกี่ยวบรรยากาศข้างทางให้เพื่อนๆได้ดูเนาะเพื่อนๆเนาะตามชนบทก็จะประมาณนี้แหละจ้ะจอยชอบช่วงนี้มากเพื่อนๆเพราะว่ามันสร้างสีสันให้ชีวิตจอยเพื่อนๆมันจะทำให้เราสดชื่นนะจ๊ะคนส่วนใหญ่นี่โอ้โหแบบเป็นโรคซึมเศร้าเยอะเนาะช่วงหน้าหนาว แต่พอช่วงหน้าร้อนก็จะประมาณเนี้ยจ้ะมอเตอร์ไซค์เยอะๆเพื่อนๆเขาจะก็ไปเมืองที่จอยไปมาเมื่อกี้จะเมืองเฮมสลีย์เนาะมอเตอร์เวย์จ้ะ A64 เมฆหนามากเลยวันนี้ ดูสิ เหมือนฝนจะตกจ้ะกึ่งฝนจะตกยังไงบอกไม่ถูก เมื่อกี้แดดออกตอนนี้มืดอีกแล้วนี่จ้ะประมาณนี้ วันนี้ก็ไม่พากันออกข้างนอกตะลอนตะลอนเกือบทั้งวันเพื่อนๆ อันนี้ทางไปบ้านจอยจ้ะ ต้นแอปเปิลที่จอยมาเก็บกันเนี่ย เห็นมองเห็นอยู่เนี่ยจ้ะ เนี่ยข้างๆอะจ้ะ เนี่ยกำลังออกดอกเต็มเลยเพื่อนๆเอ้ย ปีนี้ก็คงจะได้เก็บเยอะอยู่จ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย